สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ โค้งสุดท้ายของวันที่ 2 เดือน 9 2564 มาแบ่งปันจ้า ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนาของวันที่ 2 นะคะ เรามาสรุปผลของวันที่ 30 กันก่อนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ โค้งสุดท้ายนะคะหวยลาวพัฒนาของวันที่ 30 เดือน 8 2564 นะคะแอดให้เด่น 2 เด่น 9 เด่น 0 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 7 กับ 7 กับ 4 วิ่งรูดนะคะ ผลที่ออกนะคะ ชุด 6 ตัวออก 9 1 7 2 1 6 นะคะ แอดจะสรุป 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 ก็คือบางพื้นที่นะคะ ก็จะเอา 2 ตัวหน้านะคะ ชุด 6 ตัวเป็นล่างนะคะ ก็คือ 91 นะคะ ส่วนบางพื้นที่นะคะ ก็จะเอา 72 ล่างนะคะ 72 นี่จะเป็นล่างชุด 4 ตัวนะคะ ส่วน 216 จะเป็นบนนะคะ แต่ละพื้นที่อาจจะรับไม่เหมือนกันนะคะ แอดจะสรุป 2 แบบนะคะ 91 จะเป็นล่างชุด 6 ตัวนะคะ เข้าเฉพาะตารางกำลังวัน 1 นะคะ ส่วน วิ่งรูดนะคะ เข้าชุดเด่น 9 นะคะ 2 ตัวล่างชุด 6 ตัวนะคะ ส่วนตัวเจาะไม่มีนะคะ แอดให้ 1 5 1 3 1 7 นะคะ 1 4 ค่ะ ส่วน 2 ตัวล่างนะคะ ชุด 4 ตัวจะเป็น 72 นะคะ 72 นะคะ เข้าชุดเด่นวิ่งรูด 2 นะคะ ส่วนตัว รองเข้า 7 ค่ะ เข้า 2 วิ่งรูดนะคะ ชุดเด่นส่วน 7 เข้าชุดรองนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะ ไม่มีนะคะ มีแต่ 17 นะคะ 27 ไม่มีนะคะ แล้วก็ตารางกำลังวันมี 7 นะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เพื่อนๆที่ตาม โค้งสุดท้ายของงวดที่แล้วนะคะส่วน 216 นะคะ จะเป็นบนค่ะ เข้าเฉพาะเด่นวิ่งรูดนะคะ 216 ของเราไม่มีนะคะ 3 ตัวก็หลุดนะคะ ส่วน 2 ตัว 16 16 ไม่มีค่ะ มี 15 13 18 17 14 นะคะ 12 12 ไปอยู่ข้างหน้านะคะ 1221 เนาะ ส่วน 16 ก็หลุดนะคะ สรุปแล้วงวดที่แล้วนะคะ เข้าในตารางกำลังวัน 7 กับ 1 นะคะ วิ่งรูดนะคะ เข้า 2 กับ 9 นะคะ ชุดรองก็จะเป็น 7 นะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ใครที่ตามสูตร โค้งสุดท้ายนะคะ ของงวดที่แล้วนะคะ แต่ว่า สูตร1เม็ดเดียวของเราเข้านะคะ เพื่อนๆจ๋าใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ สูตร1เม็ดเดียวเข้า2772นะคะ แล้วก็เข้าวิ่งรูดนะคะ ของงวดที่แล้วนะคะ มาตามต่อของวันที่2กันเลยจ้า หวยลาวพัฒนานะคะ โค้งสุดท้ายของวันที่2เดือน9 2564นะคะ วันนี้แอดให้เด่น3เด่น9เด่น4นะคะ ตัวรองก็จะเป็น7กับ0วิ่งรูดนะคะ ตารางกำลังวันนะคะ จะมี5 9 6 0 4 3 8 7นะคะ คลิปนี้นะคะให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ ปะปนกันไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ ก็ลองจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยนะคะ หรือว่าเอาตัวเด่นนะคะ ไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ งวดนี้นะคะของวันที่2นะคะแอดวาง4ตัวให้นะคะ ชุด4ตัวนะคะ ก็จะมี5938นะคะ 4579 7948 8939นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดทำให้อย่างนี้นะคะ เรียงให้แบบนี้ก็สลับที่ได้นะคะ หรือว่าตัดเล่น2ตัวได้นะคะ ส่วน3ตัวนะคะ3ตัววันนี้045 406 059 017 715 938นะคะ938กับ017จะเป็นเลขทูบนะคะแอดก็เลยมาวางไว้ให้นะคะเผื่อใครที่ยังไม่ชมเนาะ ส่วน2ตัวนะคะ2ตัวบนล่างก็จะมี79 59 89 45 25นะคะ48 38 39 68 57นะคะ58 35 31 17 69นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี09 05 06 04นะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจ้าส่วนตัวที่แอดชอบที่แอดเน้นให้นะคะก็จะมี79 59 89 45นะคะ48 38 39 57นะคะ35 31 17นะคะชุดกันก็จะมี09กับ06นะคะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะเยอะนะคะเพื่อนๆเลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ คำนวณตามสูตรก็ได้แนวทาง ก็นำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เผื่อมีคนชื่นชอบนะคะ ชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงโควิดเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ